สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวจานคู่ขาอิสระมานะคะ ตัวนี้นะคะ จานคู่ขาอิสระนะคะ ดูนะคะ ดูความกว้างของคาน ความกว้างของคานก็คือเมตร 20นะคะ ตัวนี้พ่นเป็นสีส้มเพราะลูกค้านี่สั่งพ่นสีส้มมานะคะ ระยะห่างของร่องตัวนี้เราตั้งไว้ที่65นะคะ จากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งที่65แต่เราสามารถปรับได้ไปจนถึง70นะคะปรับต่ำสุดไปถึง50เซนนะคะ ตัวนี้ ดูตรงขานะคะ จานนะคะ จานแหวกนะคะ จานแหวกเป็นจานใบขี้เมา14นิ้ว ขากบมี2ขานะคะ ตัวขากบด้านหน้า ตัวนี้เป็นโช้คเป็นตัวทำงานของขาอิสระนะคะ เป็นโช้คอัพเป็นตัวทำงานนะคะ ดูโดยรอบนะคะ รอบเครื่องนะคะ ถังข้าวโพดมี2ถัง ในถังข้าวโพดตัวนี้จะมีจานที่เขาใส่ไว้แล้วนะคะ จะคือจาน3หุนครึ่งนะคะ3หุนครึ่งใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ จาน3หุนครึ่งนี้ข้าวโพดจะลงทีละ1เมตร ระยะห่างของมันก็คือ15เซนนะคะ แล้วทางร้านเราก็แถมจาน ตัวนี้นะคะ มีจานแถมให้ด้วยนะคะ จานแถมตัวนี้ เป็นจาน4หุนนะคะ จาน4หุน ตัวนี้จาน4หุนข้าวโพดจะลงทีละ2เมตร ระยะห่างก็คือ20เซนนะคะ ตัวนี้คือถังปุ๋ย ถังปุ๋ยใส่ได้อยู่ประมาณ25กิโลนะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ ถังอื่นใส่ปุ๋ยไม่ได้นะคะ มันจะติดนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะส่งที่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กงจักรเป็นตัวทำงานนะคะ ตัวทำงานนะคะ เครื่องหยอดข้าวโพด2แถวจานคู่ ขาอิสระนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ส่งที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 0944699224 ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ ของมีสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ไม่ต้องรอสินค้านะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ส่งให้ได้ทันทีนะคะ มีหมดนะคะ3แถว4แถวมีครบนะคะ ลูกค้าสนใจก็ทักมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางกำลังชักลอกเพื่อจะนำขึ้นรถนะคะ เพื่อนำส่งไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้นะคะ สนใจก็ทักมาเลยนะคะ ทักมาเบอร์โทร 4699224ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะคะ ตัวนี้หยอดตามพื้นทุ่งนาก็ได้นะคะ ตามเนินตามเขาได้หมดทางขรุขระได้หมดนะคะ เพราะว่าเป็นขาอิสระนะคะ หยอดได้ทุกที่นะคะ แต่ต้องปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะถึงหยอดนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ